แล้วก็มีหนึ่งภาพที่เด่นมาหลักๆเลยนะครับ แล้ววันนี้เนี่ยมันจะเกิดคอนเทนต์ใหม่ในช่องของเราครับ ผมขอให้ชื่อคอนเทนต์นี้ว่า ภาพแจ้งเกิด อี พี หนึ่ง แล้วกัน สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับช่องมันสุกมากอีกครั้งหนึ่งนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยจากคลิปที่แล้วผมบอกว่าเมื่อคืนเนี่ยผมจะต้องอัปเดตภาพที่ขายได้ อี พี ที่ ยี่สิบเก้า ก็คือจากเว็บ Shutter ไม่ใช่ เว็บ Adobestock ให้ดูใช่ไหม แต่ว่าผมรู้สึกว่าช่วงนี้ผมอัพไปเยอะๆเนี่ยทุกคนน่าจะเบื่อเนาะ เพราะว่าเห็นบ่อยๆ ซ้ำๆเดิมๆ ยอดก็เดิมๆนะครับ แต่วันนี้เนี่ยช่วงเวลาตอนนี้นะครับ ในประมาณสัก สองสาม อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ เอ่อ Adobestock ของผมเนี่ยค่อนข้างจะมีรายได้ยอดโหลดค่อนข้างจะเยอะ แล้วก็แต่ละโหลดเนี่ยค่อนข้างจะราคาสูงนะครับ แล้วก็มีหนึ่งภาพที่เด่นมาหลักๆเลยนะครับ และวันนี้เนี่ยมันจะเกิดคอนเทนต์ใหม่ในช่องของเราครับ ผมขอให้ชื่อคอนเทนต์นี้ว่า ภาพแจ้งเกิด อี พี หนึ่ง แล้วกัน อ่า เป็นไง ฟังจากชื่อของคอนเทนต์ใหม่ก็น่าสนใจใช่ไหม ผมก็เลยพยายามเนี่ย กลัวว่าทุกคนจะเบื่อนะ ก็เลยมาหาความแตกต่างให้นะครับผม โอเค ก่อนอื่นเนี่ยผมขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ ขออนุญาตแนะนำสินค้าชิ้นหนึ่งแล้วกันนะครับ ในแอป Lazada นะครับ ก็คือเป็นไมโครโฟนนะครับ สำหรับไว้อัดเสียง สำหรับไว้อัด เสียงร้องเพลงอะไรก็ได้นะครับ ซึ่งก็เป็นไมค์ตัวนี้นะครับผม ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยอลองใช้ดูได้นะ ถ้าใครต้องการที่จะแบบ เฮ้ย เป็นมือใหม่ ลองอยากลองจะทำคลิป YouTube อะไรอย่างนี้ก็ได้ แบบว่าเป็นไมค์ที่เขาเรียกว่าไมค์คอนเดนเซอร์นะครับ ไม่ใช่เป็นไมค์ที่แบบว่าติดหัวกล้องไว้ไปถ่าย vlog อะไรอย่างนั้น เป็นไมค์ที่ตั้งโต๊ะอะไรประมาณนี้ เสียงดี เสียงชัด เสียงคม ในราคาประหยัดนะครับ ก็ลองดูได้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะครับ โอเค เราเนี่ยเข้าเรื่องกันเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูว่าภาพภาพนั้นเนี่ยในช่วงนี้มาแรงนะ มันคือภาพอะไรกันนะครับ ไป เดี๋ยวเรา move ไปที่คอมพิวเตอร์กันนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดช่วงระยะเวลาเดือนนี้ให้ดูว่าภาพภาพนั้นที่ผมอัพเนี่ย จริงๆแล้วเพิ่งอัพไปประมาณ สองสัปดาห์เองนะครับ ภาพเนี้ย แต่ยอดโหลดนี่คือมาแรงครับ ใช้คำว่ามาแรงแล้วก็แต่ละยอดโหลดเนี่ยค่อนข้างสูงเลยนะครับ แสดงสถิติ มันคือภาพนี้ครับทุกคน เดี๋ยวผมเปิดให้ดูก่อนภาพนี้ นี่ครับผม เป็นภาพผ้าเป็นริ้วๆง่ายๆ background blur ง่ายๆ ที่ทุกคนก็เห็นว่าผมก็ทำอยู่ประจำอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่ว่า หนึ่ง เดือนที่ผ่านมาเนี่ย ในเว็บ Adobestock เนี่ยผมซัดรูปไปประมาณ สองถึงสามร้อย รูปก็ว่าได้นะครับ และก็เป็นแนวนี้เกิน หนึ่งร้อย รูปนะครับ แล้วยอดมันโตจริงๆทุกคน มันโตจริงๆครับ เพราะฉะนั้นอะไรที่มันขายได้ขายดีใส่เข้าไปเถอะครับ keyword ผมก็เมื่อก่อนเนี่ย Adobestock เนี่ยเขาบอกว่าให้ใส่สัก ยี่สิบห้า keyword ก็พอแล้ว แต่หลังๆมาเนี่ยผมใส่เต็ม max เลยครับ สี่สิบเก้า keyword นะครับ แล้วมันขายดีเป็นขายเป็นรายวันเลยฮะ ก็ใน อี พี นี้นะครับผมจะให้ดูแต่ภาพนี้นะ อ่ะ มาดูกัน ก็คือเป็นภาพผมใช้ keyword คำว่า อ่า นี่เรามาดูกัน Pink Gold and Orange Smooth Silk Gradients Background Degrade ก็ประมาณว่า อ่า background สี Pink Gold นะครับ ผสมกับและผสมกับ อ่า สีส้ม Smooth ก็คือไหลลื่นนะ เป็นผ้าอะไรเงี้ย ไล่ระดับสี ลดระดับสีประมาณนั้นนะครับ แปลแบบห้วนๆนะนะ <laughs> ก็อันนี้นะครับ เพิ่งขายได้วันนี้เลย วันที่ ยี่สิบสาม ศูนย์จุดเก้าห้า โหลดนะครับ นี่ แล้วก็วันที่ ยี่สิบสอง ศูนย์จุดเก้าห้า โหลด เห็นไหมว่ามียอดรายวันเลยนะครับทุกคน แล้วก็นี่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ก็ ศูนย์จุดเก้าหก เห็นไหมว่า สาม วันติด ยอด ยอดโหลดนี่ ศูนย์จุดเก้า หมดเลยนะ แล้วก็วันที่ ยี่สิบ เห็นไหม ติดกันเลย วันที่ ยี่สิบ ก็ขายได้อีก ศูนย์จุดหกหก อืม ลดมานิดหน่อย แต่ก็ถือว่ายังเป็นราคาสูง แล้วก็หล่นลงมาเลยเป็นวันที่ สิบหก นะครับ ศูนย์จุดเก้าหก เห็นไหม ราคาดีมาก แล้วก็วันที่ สิบห้า เห็นไหม ติดกันอีกแล้ว ศูนย์จุดเก้าเก้า คือภาพนี้ราคาดีมากทุกคน ภาพนี้ราคาดีมากเลย ผมตกใจมาก อึ้งมากนะครับ แล้วก็หล่นมาวันที่ สิบ เลยนะครับ วันที่ สิบ เนี่ยน่าจะเพิ่ง เพิ่งส่งนะ เพิ่งขายได้ในช่วง เพิ่ง เพิ่งอัพโหลดลงไปขายนะครับ ก็ ศูนย์จุดสามหก นะครับ เอ่อ ก็จะประมาณนี้ ประมาณตอนนี้มีภาพนี้เนี่ยมีประมาณ เจ็ด โหลดนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดู และส่งไปแค่ สอง อาทิตย์อ่ะ ขายได้ เจ็ด โหลดนี่มันไม่ธรรมดาเลยนะ นี่นี่นี่ อ่า ใช่ นี่ไงครับ มี เจ็ด โหลด นี่ เจ็ด โหลด เจ็ด โหลดจริงๆ แล้วมันมีภาพที่เป็นภาพเดียวกัน แต่ว่าผมย้อมสีก็มาแรงเหมือนกัน แต่อาจจะไม่ได้แรงเท่าภาพนี้นะฮะ มันจะเป็นส่งพร้อมกันด้วย มันจะเป็นภาพนี้ครับผม นี่ นี่เป็นภาพนี้นะครับ สีสังเกตได้เลยว่าคนละสี แต่ภาพเดียวกันนะครับ อันนี้ก็เป็น Gold and Orange นะครับ ก็คือสีทองและสีส้มไหลลื่น อ่า เป็นผ้าสีทอง สีส้มไหลลื่น ไล่ระดับสี อ่า degrade ก็แปลว่าลดระดับอะไรเงี้ยผมก็ใส่มั่วๆไปนะครับไวยากรณ์อะไรก็ไม่ถูกต้องหรอกแต่ว่าก็มันก็ขายได้นะครับ อันนี้ก็เป็นสองรูปที่เป็นรูปเหมือนกันแล้วก็ขายได้ หลังจากที่ผมรู้ว่ามันเริ่มขายดีแล้วก็ราคาสูงอย่างเงี้ย ผมไม่หยุดครับ ผมส่งวันละ ยี่สิบ สามสิบ ยี่สิบ สามสิบ รูปใส่เข้าไปเลย background ย้อมสีก็คือ background รูปแบบนึง ผมก็อาจจะย้อมเป็นสัก สามสี่ สีก็ส่งไป แล้วก็เอาอีกรูปแบบนึงก็ย้อมไปสัก สามสี่ สีใส่เข้าไปนะครับ ลองดูนะครับ ลองดูได้นี่ทุกคนเห็นไหมว่าพอร์ตผมเนี่ยขายในรูปเดิมๆ แล้วรูปก็ไม่ได้สวยนะ เป็น background เบลอๆลายซ้ำๆ แต่มันก็ยังขายได้ เห็นไหม background สีดำสนิทก็ยังขายได้เลยนะครับ แต่วันนี้ก็ไฮไลท์ก็เป็น background อันนี้นะครับผม ลองใช้ keyword ตามผมก็ได้นะ ลองดูได้นะครับผมไม่ว่ากันนะครับ อันนี้ก็เป็นอะไรที่สดชื่นมาก อ่า ไหนๆก็เปิดแล้ว ผมก็เปิดยอดให้ดูหน่อยนะ ยอดของของของเดือนนี้รวมๆแล้วกันของ Adobestock นะ ตอนนี้ก็มี สี่สิบห้า เหรียญนะ ราคาดีเลย กราฟเห็นไหม ทุกคนเห็นไหมว่ากราฟของผมเนี่ยกำลังขึ้นนะ ช่วงนี้กำลังกลับมาขึ้น เพราะฉะนั้นผมจะไม่หยุดส่งเด็ดขาดนะครับ ผมรู้สึกว่าผมเริ่มมีความหวังกับเว็บนี้มากกว่า Shutterstock ณ ตอนนี้นะครับ <laughs> ช่วงนี้จะพูดติดติดขัดขัดหน่อยเพราะว่าผมนอนน้อยต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็มีภาพใหม่อันนี้นะครับ Wooden Table ที่เพิ่งส่งไปไป สองสาม วันก็ขายได้แล้วเหมือนกัน เพราะฉะนั้นคำเดียวเลยขยันส่งรูปนะครับ แล้วก็ background ที่ขายดีที่สุดก็ขายออกเรื่อยๆทุกวัน อันนี้เราไม่ต้องพูดถึงแล้วนะภาพนี้เราเห็นกันอยู่นะครับ นี่นี่นี่สองโหลดแล้วนะ ไอ้ Wooden Table นี่อันนึง แล้วก็อันนี้อันนึงสองโหลดแล้ว ราคาดีด้วยครับทุกคน ตอนนี้มาแรง อันนี้ อันนี้เพิ่งส่งไปวันเดียว นี่ background ดอกไม้ครับ ศูนย์จุดเก้าเก้า ขายได้แล้ว เออ มีอะไรอีก มีอะไรอีก เนี่ย อันนี้ก็คือยอดของเดือนนี้ของผมทั้งหมด เห็นไหมว่าจะเป็นรูปเดิมๆเลย ซ้ำๆ เป็นรูปน้ำ น้ำที่ถ่ายไปที่วันนั้นที่ผมทำคอนเทนต์แล้วก็ลง YouTube ให้ดู ก็ทยอยขายออก แต่ว่าวันนี้ผมเลือกที่รูปที่เด่นที่สุดนะครับ ที่มาแรงที่สุดณตอนนี้ให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ รูปน้ำสีชมพูอะไรก็ขายได้ อ่า โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ อ่า ใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ คือมันไม่รู้หรอกว่ามันน่าสนใจมากน้อยแค่ไหน แต่ว่าก็พยายามทำให้เหมือนเดิมนะครับ อย่างที่พูดทุกคลิป ครับผม วันนี้ก็สวัสดีครับ